สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ คลิปนี้จะเป็น ความสัมพันธ์ที่แบบมีปัญหากัน คุยกันน้อยหรือว่าไม่ได้คุยกันนะคะ การอ่านจะเป็นการอ่านแบบโดยรวม ดังนั้นให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชม หากใครต้องการดูดวงส่วนตัวทิ้งลิงก์ LINE OA ไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปแล้วก็ที่คอมเมนต์ให้นะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยเหมือนจะต้องมาถึงจุดที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะเพราะว่าความสัมพันธ์เนี้ยมีคนใดคนหนึ่งคือแบบว่ายอมอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นความสัมพันธ์ที่จำยอม ยอมทุกข์ยอมเจ็บยอมเสียใจ หรืออะไรก็แล้วแต่อะค่ะ เหมือนแบบบางทีแล้วอะความสัมพันธ์เนี้ยมีคนใดคนหนึ่งไม่กล้าก้าวออกจากคอมฟอร์ตโซน รู้สึกไม่มั่นใจหนทางข้างหน้า อันนี้สมมุติเฉยๆนะคะ เราจะเจอคนใหม่ที่ดีกว่านี้ไหม ให้ย้อนกลับไปถามตัวเอง ถ้าคนเก่าดีคุณจะทุกข์ใจไหม อันนี้คือสมมุติให้เฉยๆนะคะ เป็นเกี่ยวกับจักระแรก คนใดคนหนึ่งใช้อารมณ์เป็นคนที่โกรธง่าย โมโหง่าย ขี้งอนด้วยก็ได้ ขี้น้อยใจด้วยก็ได้ อาจจะเป็นเขาโกรธง่ายตัวคุณขี้น้อยใจ อันนี้พูดเป็นกลางนะคะ บางคนจะมีความไม่มั่นใจในตัวเองอยู่ลึกๆด้วยเหมือนกันในเรื่องของความรัก หรือแม้กระทั่งรู้สึกว่าตัวเองมีความรักก็ผิดหวังมาตลอด จริงๆแล้วว่าความสัมพันธ์เนี้ยเหมือนบางทีอ่ะการก้าวไปข้างหน้า ต่างคนนะคะต่างแบบว่ามีจุดมุ่งหมายในความสัมพันธ์เดียวกันแหละ คือการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขมันมาถึงจุดเปลี่ยนที่ตัวคุณเองอ่ะอาจจะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อกลับมารักตัวเองโฟกัสที่เป้าหมาย วางแผนชีวิตตัวเองประมาณนี้นะคะเรามาดูกันต่อ ให้ไพ่เล่าเรื่องนะ เอ๊ะคลิปไหนนะ ที่ฝั่งเขาก็เป็น เจสขึ้นมาอีกอะ เจส ตัวคุณเป็น The Tower ความสัมพันธ์เนี้ยเอาจริงๆแล้วว่าอย่างที่บอกไปว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ เหมือนไม่ได้ก่อ ไม่ได้สร้างจากไม่ได้เริ่มจากความที่มันมีความมั่นคงอะหรือแม้กระทั่ง อันนี้สมมุติเฉยๆนะคะคบกันมา1ปีภายใน1ปีเนี้ยทะเลาะกันไปแล้ว มี365วันทะเลาะกันไปแล้ว300วัน ไม่เข้าใจกันไปแล้ว300วัน ประมาณนี้ หรือแม้กระทั่ง ตอนที่เจอกันแรกๆเนี่ยตัวคุณน่าจะรู้ว่าเขามีปัญหาชีวิตแล้วคุณก็เหมือนกับแบบว่ายื่นมือเข้าไปช่วย ในตอนนี้ค่ะเหมือนมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณคิดจะทำให้กับเขาอะในอนาคต ในช่วงที่คุณแบบ มาดูคลิปนี้แล้วอีก2เดือนอีกเดือนนึงข้างหน้าคุณจะทำอะไรให้เขาหรือไม่อีกไม่กี่อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยคุณจะทำให้เขาแต่ สิ่งนั้นมันพังทลายลง ไม่ว่าคุณจะมาดูคลิปไหนนะคะคลิปนี้จะเป็นไทม์เลสสมมติว่าเลยปีใหม่ไปละ เป็นวันเกิดเขาคุณจะให้ของขวัญเขาแต่ว่า ไม่ได้ให้ ถามว่าในตัวของเขาอะค่ะ The Judge มันเป็นการไพ่แห่ง Energy เหมือนคนหมดไฟหมดแรงหมดพลังการสิ้นสุดการสูญเสีย ดูท่าทางเหมือนเขาต้องใช้ความอดทน ในการใช้ชีวิตเป็นอย่างมากเลยอะค่ะในตอนนี้นะ เมื่อกี้เปิดฝั่งเขาก่อน The Magician สี่ไม้เท้า ถามว่า โอเคคุณเองคุณก็ยังมีความรักยังมีความ มั่นคงยังมีความ ปรารถนาดีๆกับเขาอยู่ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดไม่ได้แค้นถึงแม้ แบบบางคนคือหลายสิ่งหลายอย่างมันพังทลายลงไปแต่ก็คุณเป็นคนที่ เวลารักใครแล้วก็คือรักอะค่ะ อีกในหนึ่งในตอนนี้ตัวคุณเหมือนค่อยๆกอบกู้ตัวเองขึ้นมา บางคนจะอยู่ติดบ้านมากขึ้นในช่วงนี้นะคะ ไม่ค่อยอยากออกไปไหน ส่วนในตัวของเขาอะจากตามหน้าไพ่ตัวเขาเหมือนพยายาม ทำทุกอย่างให้ชีวิตของเขาอะมันดีขึ้นในตอนนี้ เหมือนมีการมองหารายได้ที่2ที่3เพิ่มเติมด้วย เหมือนได้รับคำแนะนำจากไกด์ไลน์หรือจากกูรูหรือจากอะไรก็แล้วแต่นะคะ น่าจะมีการไปลงเรียนคอร์สหรืออะไรบางอย่างด้วย แล้วก็อีกในหนึ่ง ถ้าถามถึงความรู้สึกที่เขามีต่อคุณน่ะ คุณก็ยังเป็นคนที่แบบ ที่ใช่ เขาอะยังจำ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับ คุณชอบอะไร ไม่ชอบอะไร ชอบกินอะไร ไม่ชอบกินอะไร ชอบทำอะไรยามว่าง คือเขาอะ ยังจำทุกอย่างได้ดีเกี่ยวกับตัวคุณ บางทีอะ ตัวคุณไม่ทันสังเกตด้วยว่าเขาจำได้หรือเขารู้ เช่นสมมุติว่าคุณทานก๋วยเตี๋ยวหรือทานอะไรก็แล้วแต่คุณจะไม่ชอบผักชี เขาจะจำได้ ตัวคุณพยายามก้าวไปข้างหน้า หลายคนในช่วงนี้ค่ะ ก็เหมือนกับ พยายามไม่เหมือน มาเปิดฝั่งคุณก่อนอีกแล้ว ขอย้ายมาเปิดฝั่งคุณแล้วกัน เหมือนไพ่อยากให้เปิดฝั่งคุณก่อน คุณพยายามก้าวไปข้างหน้าค่ะ แบบ ไม่สนใจ อดีต ก็คืออาจจะไม่ลดการสอดส่อง ชีวิตของเขา โซเชียลของเขาด้วยอะ ตัวเขาน่าจะรู้ตัวว่าเขาจะต้องลุกขึ้นมา เปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วก็ถามว่าเขา มีความกังวลใจเรื่องของคุณกับเขากับสถานการณ์ที่มัน เกิดขึ้นไหม มีนะคะ คนนี้น่าจะเคยผิดหวังในเรื่องของความรัก มา ด้วยเหมือนกัน นะ บางคนคุณอาจจะไปเจอพ่อม่ายแม่ม่ายแบบนี้ด้วยก็ได้ หรือแม้กระทั่งแบบ เขาโตมาจากคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะเป็นตัวคุณ8ดาบ The Moon คุณเองคุณก็ยัง move on จากเขาไม่ได้ใช่ไหม แล้ว The Moon ฝั่งเขาถามว่า ตัวเขา move on จากคุณหรือยัง ยัง คนคนนี้ The Moon มันคือ The Moon คือความจิตใต้สำนึกตัวคุณนะคะ ถามว่าเขาอะความรู้สึกที่เขามีต่อคุณอะมันฝังรากลึกลงไปในจิตใต้สำนึกของเขา เขารู้นะว่าเขาทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมัน แย่ลงแล้วก็ เขารู้สึกแย่จริงๆ กับการที่ เฮ้ยถ้าเกิดอนาคตเขาไม่มีคุณอยู่ในชีวิตมันจะเป็นยังไงคือเป็นความรู้สึกแย่เป็นการจินตนาการไปในทางที่ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เหมือนตอนเนี้ยเบื้องหน้าเขาอาจจะดูแบบว่าปกติดีใช้ชีวิตแต่เหมือนกับคุณเคยได้ยินคำนี้ไหมคนที่พยายามที่จะมีความสุขเพื่อกลบเกลื่อนความทุกข์ความเศร้าในใจ เขาอาจจะเคยพูด หรือ ทำอะไรที่ ทำให้คุณรู้สึกอยากยอมแพ้ในความสัมพันธ์นะคะ หรือบางทีคุณพูดคุยกับเขาแล้วคุณรู้สึกว่าคุณตัวเล็กลงตัวเล็กลงแบบนี้ด้วยก็ได้ เหมือนคุณจะต้องยอมเขาตลอดเวลา แต่สิ่งที่เขานึก คือคุณมอบแต่สิ่ง ดีๆให้กับเขา บางคนคือแบบว่า คุณให้อภัยเก่งมากๆหรืออีกนัยหนึ่งอะ ตัวคุณจะเป็นคนที่ นึกถึงเขาก่อน มากกว่าตัวเองเสมอ แล้วก็ สิ่งที่เขานึกถึงคือ คุณทำทุกอย่างให้กับเขาด้วยความ จริงใจด้วยความบริสุทธิ์ใจ เอาจริงๆอ่ะก่อนหน้าตอนที่คุยกันดีกันอ่ะคุณมองเขายิ่งใหญ่มากหมายถึงว่า เขาแค่ทำสิ่งเล็กๆน้อยๆให้กับคุณให้ลูกอมคุณเม็ดเดียวคุณมองว่าเขาให้คุณทั้งโรงงานพอนึกออกปะ คือประมาณว่า เขาทำเขา เพราะไม่นั้นก่อนหน้าคุณไม่รักเขาหรอก คือเขาทำแค่เล็กน้อยให้กับคุณคุณแบบ โอ้เขาคือโลกทั้งใบแล้วอะไรอย่างเงี้ย หนึ่งเหรียญสิ่งที่เขานึกถึงอะคือสิ่งที่คุณทำให้กับเขาตลอดเลยเมื่อกี้เป็นหนึ่งถ้วยอันนี้หนึ่งเหรียญอีก บางคนตัวคุณน่าจะให้ของขวัญหรือ บางอย่างอะค่ะคุณน่าจะเคยให้กับเขาแล้วก็เขาอะยัง เอาติดตัวอยู่ หรือแม้กระทั่ง รูปถ่ายของคุณ เขายังเก็บไว้เลยนะ 10ถ้วย 10ถ้วย เด็กถือเหรียญ ถ้าเกิดช่วงเนี้ยตัวคุณนะคะเหมือนพยายามคนที่กลับมาแบบ บางคนอยู่ในช่วงแบบตกแต่งบ้านเก็บบ้านอะไรอย่างเงี้ยทำความสะอาดบ้าน จะบอกว่า คุณน่ะให้กลับมา โฟกัสที่ตัวเองก่อน เพราะ จะมี3อย่างที่เขา ไม่สามารถตัดคุณได้จริงๆ คือทำให้เขาว่าไม่สามารถที่จะตัดคุณได้จริงๆ คือ1การที่คุณแบบ กลับมารักตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการคือนึกถึงตัวเองก่อนนะคะ คนเราอ่ะเห็นแก่ตัวบ้างไม่ผิดหรอก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแต่ก่อนคุณ ซื้อนู่นซื้อนี่ให้เขาใช่ไหม ตอนนี้คุณเอาเงินนั้นมาซื้อสกินแคร์ครีมบำรุง กับออกกำลังกาย สมัครรายเดือนดูซีรีส์ ซื้อหนังสือ อะไรก็แล้วแต่ แล้วคุณ กลับมา โฟกัสที่ตัวเอง การวาง2นะ การโฟกัสที่ตัวเอง 3 การวางแผนชีวิตของตัวเองแบบมีเป้าหมาย ตรงเนี้ยจะทำให้เขาอะกลัวที่จะ สูญเสียคุณไปมากๆ ถามว่าตัวเขาคิดเหมือนกันในเรื่องของการรอโอกาสรอจังหวะที่มันเหมาะสมจริงๆอะถึงในตอนนี้ค่ะเขาจะนิ่ง แต่เขามีความคิดที่ว่าถ้ากลับมาเริ่มใหม่กับคุณอีกครั้งอะทุกๆอย่างเขาจะต้องรอบคอบ คือจะต้องชัวร์จริงๆอะแบบไม่มีปัญหาแบบ1ปีทะเลาะกัน300วันอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ The Wheel of Fortune ในตอนนี้ตัวคุณเก่งขึ้นตรงไหนรู้ไหม คือถ้านึกถึงเขาแล้วคุณทุกข์ใจ คุณจะพยายามหันเหจุดโฟกัส ได้เก่งขึ้นกว่าเดิม คือรู้ตัวแล้วว่าตัวเองจะเริ่มทุกข์เริ่มเศร้านึกถึงเขาคุณก็จะดูอย่างอื่นเปิดอะไรดูหรือทำอะไรของคุณไป ไม่ให้ตัวเองจมดิ่งอะค่ะ ซึ่งตัวเขาอะถามว่า The Love เหมือนเขารู้เขาได้รับบทเรียนในสิ่งที่เขาแบบ ได้ทำผิดกับคุณ ไม่ว่าจะเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ซึ่ง The Love เนี่ยเขาคิดว่า เขาจะตัดคุณได้ง่ายๆ แต่ความจริงแล้วอะ เขาตัดคุณไม่ได้ เขาเชื่อว่าคุณคือ เนื้อคู่ของเขา เขาน่าจะมีการไปดูหมอดูหรืออะไรสักอย่างที่บอกว่าคุณน่ะคือเนื้อคู่ของเขา ถามว่าบางคนน่ะ ตัวเขาไม่เคยเชื่อ แต่พอได้ห่างกับคุณได้ทะเลาะกันได้เลิกกัน เขาเหมือนแบบไปดูไปเชื่ออะไรเรื่องพวกนี้ด้วย แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งความสัมพันธ์เนี้ย เหมือนต่างคนต่างได้รับบทเรียนซึ่งกันและกัน หนึ่งดา เออหนึ่งไม้เท้า เด็กถือไม้เท้า เดี๋ยวเขาว่าน่าจะทำอะไรบางอย่างที่ ดูท่าทางแล้วจะเป็นในเรื่องของการ เรียกร้องความสนใจจากคุณนะ ซึ่งเซนส์หรือสัญชาตญาณของคุณจะรับรู้ได้ว่าสิ่งเนี้ยที่เขาทำอ่ะหมายคือเขาจะสื่อถึงคุณ พูดถึงเซนส์มาเชียว ขอให้เชื่อไว้ว่าแบบบางทีอ่ะเป็นการโพสต์หรือทำอะไรของเขาแล้ว เหมือนเขาสื่อถึงคุณแล้วคุณแบบถ้าคุณมีความคิดแบบเอ๊ะอ่ะเอ้ยมันสื่อถึงเราหรือเปล่าขอให้เชื่อเสียงนั้นนะคะที่เป็นเสียงแรก แล้วก็อีกอย่างนึง ถ้าเกิดในช่วงเนี้ยคุณแบบเฮ้ยหนึ่งไม้เท้าคุณใช้ชีวิตแบบแฮปปี้มีความสุขของคุณแล้วอยู่ดีๆเขาผุดขึ้นมาในความคิด หรือเห็นอะไรที่เป็นเกี่ยวข้องกับเขาไม่ว่าจะรถหรืออะไรก็แล้วแต่อะค่ะเหมือน เขาส่งสัญญาณมาถึงคุณอะบางทีพูดแบบเนี้ยคนไม่เชื่อคือไม่เชื่อนะแต่บางทีแล้วอะค่ะคนที่ใช้กฎแรงดึงดูดให้อีกคนนึงนึกถึงอะคือมีจริงๆแล้ว ค่อนข้างที่จะรุนแรงจนคุณน่ะรับรู้พลังงานถึงเนี่ย3ถ้วยรับรู้พลังงานถึงเขาได้เหมือนเขาอยากกลับมาขอคืนดีแต่แบบว่า ด้วยความอยากเอาชนะอะเด็กถือไม้เท้าจะแบบฉันจะไม่แพ้อะไรอย่างเงี้ยคือก็มีอยู่2ไม้เท้า The Hermit ตัวเขาเองอะค่ะเขาได้รู้ว่าเขา ได้ละเลยคุณ เขารู้ว่าเขาทำผิดอะไรไปบ้าง คนคนนี้อย่างที่บอกว่า The Hermit อะ คือเขาซ่อนความทุกข์ความเศร้า ความเสียใจ ทุกอย่างมันอยู่ ภายใต้หน้ากากที่เขายิ้มแย้มอะ เหมือนเขาไม่อยากให้ใครรู้ว่า ตัวเขาอ่อนแอ เหมือนจะมีในนิสัยแบบอีโก้ด้วยแบบว่า จะไม่ให้ใครมาสงสารอะประมาณนี้เขาจะใช้ชีวิตแบบทำตัวปกติมากๆเลยนะคะคนคนนี้หัวใจอ่อนแอมากแต่ ปิดได้เนียนมากเหมือนกัน เหมือนเขารู้อะว่าความสัมพันธ์อะคือโอเคในตอนแรกอะคือเริ่มมาดีเลยนะแล้วก็มันเริ่มแผ่วลงแผ่วลงเหมือนนับเหมือน1ลดมาถึง0อะเคยได้ยินคำนี้ใช่ไหมคะจากคุณอะจาก0ขึ้นไป100 The Sun การได้พูดคุย การได้ปรับความเข้าใจ เอาจริงๆแล้วอะ ถ้าเกิดคุณ โอ้ ไพ่สองถ้วยขึ้นมาอีก ถามว่า โอเค ในเรื่องของการปรับความเข้าใจ ตัวคุณนะคะจะรับรู้ว่าที่เขานิ่ง The Hermit อะ ที่เขานิ่ง ที่เขาเงียบไปอะ เขาไปทำอะไรมาบ้าง คือสองถ้วยเขาจะเล่าหรือ เหมือนกับแบบได้กลับมาคุยกันนะคะ ได้พูดคุยกันว่า ไปทำอะไรมาบ้าง แล้วเหมือนกับบางทีก็เป็นบอกอ้อมๆอะไรอย่างเงี้ย ไปศึกษาธุรกิจเนี้ยเพิ่มเติมมานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตรงเนี้ยถ้าเกิดคุณฟังแล้ว คุณสามารถที่จะ ตัดสินใจได้เลยอะค่ะว่า คุณจะเอายังไงต่อในความสัมพันธ์ แต่อย่างน้อยก็คือ เหมือนได้ปลดล็อก ถามว่าเขาอะ คนที่นิ่งเงียบไปกำลังจะกลับมา ปรับความเข้าใจกับคุณนะ แต่ถามว่า เดี๋ยวนะขอดูต่อก่อน แต่จะยังไม่ใช่แบบ เอ้ย กลับมาแล้วปรับความเข้าใจกันเลย แต่เขาอะจะเหมือนกับโอเค พูดให้คุณได้รู้ก่อนประมาณนี้ด้วยอะค่ะ ว่าแบบ เอ้ย ที่ผ่านมาเขาไปทำอะไร ซึ่งราชินีถือถ้วย ตัวคุณเองอะยังเป็นคนที่ มีอิทธิพลต่อ ความรู้สึกของเขานะ ยิ่งคุณนิ่งอะค่ะ เขาเหมือนจะยิ่งกังวลอะ แล้วก็อีกในหนึ่งที่ผ่านมาถ้าเกิดคุณทำแต่สิ่งดีๆให้กับเขา คุณจะได้รับจากเขาถึงแม้ว่า คุณบางคนน่ะอาจจะมีความคาดหวังว่าเฮ้ยจะต้องทำแบบฉันให้ลดความคาดหวังตรงนั้นลง เพราะไม่นั้นน่ะ จะไม่มีความสุขนะคะ แล้วก็ตอนที่เขาไม่มีคุณอยู่เลยอ่ะ เขาก็ไม่ได้มีความสุขนะ เอาจริงๆเขาเหมือนพูดคุยหรือแบบว่า เขา พูดคุยแบบมีความสุขที่แบบเป็นความสุขออกมาจริงๆอ่ะ ค่อนข้างที่จะน้อยลงนะ อัศวินถือดาบ หกไม้เท้า แล้วเขาอะจะเหมือนชื่นชมบางสิ่งบางอย่าง คุณน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองในตอนที่เขากลับมา หนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานหรือการประสบความสำเร็จ เหมือนแบบ เอ้ย เขาดีใจด้วยอะไรอย่างเงี้ย หรือแบบว่าเห็นคุณทำอะไรได้บางอย่างอะ ซึ่งในตอนนั้นน่ะ ชีวิตของคุณเหมือน แปดถ้วย ในตอนที่เขากลับมาเหมือนคุณไม่ได้ใช้ชีวิตประจำวันแบบเดิมอะค่ะ จะมีการเปลี่ยนหน้าที่งานการงานหรือไปในสถานที่ใหม่ๆ หรือทำสิ่งใหม่ๆที่คุณไม่เคยทำ เขาว่าส่องคุณอยู่นะในตอนนี้อะค่ะ ที่คุณมาดูคลิปนี้อะ7เหรียญ7เหรียญอัศวินถือถ้วย คือคุณถามว่าในบางคนที่มาดูคลิปนี้คุณก็ให้โอกาสให้เขาปรับปรุงตัวนะ ถามว่าเขาทำไหม ทำแล้วเขาดูจะมีความเป็นโรแมนต์มากยิ่งขึ้น คือเหมือนเขาจะโรแมนติกมากยิ่งขึ้นนะคะ คือคอยดูแลคอยเอาใจใส่ เพราะเขาก็ คาดหวังให้ความสัมพันธ์เนี้ยยังไปได้ต่อ ถ้าคุณถามว่าเขายังรักคุณอยู่ไหม ยังรักอยู่นะคะ 10ดาบในฝั่งคุณ เอาจริงๆคุณจะเหมือนกับภาพความทรงจำที่ เคยถล่มกันน่ะ จะผุดขึ้นมาในตอนที่เขาแบบ ทักทายมาอะไรอย่างเงี้ย6เหรียญ เพราะว่าคุณรู้สึกว่า พอคุณได้กลับมาให้ตัวเองเยอะๆอะค่ะ คุณจะรู้สึกว่าคุณจะต้องแบ่งความสุขหรือแบ่ง หรือให้เขาอะแบบแต่ก่อนอีกหรือเปล่า จะมีแบบนี้ด้วยนะ ซึ่งถามว่าในตอนที่เขาทักมาตัวคุณจะไม่ได้ให้ความสำคัญ ที่เขาเป็นหลักแบบแต่ก่อนอีก คนคนนี้ถามว่า พอเขาได้อยู่คนเดียวอะค่ะ เขาได้มองย้อนกลับไปในสิ่งที่เขา ได้ทำลงไปอะ เหมือนมองมุมกลับอะ ก่อนหน้าเขาอาจจะโทษคุณตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย การเยียวยาในความสัมพันธ์ The Star 10ไม้เท้า เขาจะเป็นคนที่เขาอะ จะพยายาม ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย ดีขึ้นนะ ออกแนวแบบ ทุ่มเทด้วยซ้ำ แล้วก็อีกในหนึ่งอะในช่วงที่คุณแบบ healing จิตใจตัวเองอะให้ตัวเองเบา ให้ตัวเองรู้สึกโปร่ง ตัวเขาเหมือนจะยิ่งหนัก หนักในที่นี้คือ จะเอายังไงดีวะ เหมือนกลัวคุณน่ะจะไปเจอคนที่ดีกว่าเขา เพราะว่าเอาจริงๆแล้วอะค่ะ จะบอกว่าคุณน่าจะมีการเปลี่ยนเส้นทางชีวิตที่ คุณจะมีการทุ่มเททำอะไรบางอย่างในช่วงแรก แต่ชาริออตอะไพ่บอกว่าสิ่งนั้นน่ะ จะก่อเกิดประโยชน์ให้กับคุณ เขาว่าอยากพูดคุยกับคุณอยู่ตลอดเวลาเลยรู้เปล่า แต่เหมือนมีการแบบกังวลในบทสนทนาต่อไปอะ เหมือนประมาณว่าอ่ะเขาทักคุณอันนี้ แล้วถ้าเกิดคุณตอบถามอันนี้เขาไปเขาจะตอบยังไงประมาณนี้ค่ะ คุณจะเชื่อใจเขายากนะไม่แน่ใจว่าทำไม แล้วก็ถ้าเกิดเขากลับมา เขาจะมีความหึงและความหวงคุณมากกว่าเดิม จะย้ำว่ามากกว่าเดิมเลยอะ เพราะว่า คุณดูมีเสน่ห์มากขึ้น คือคุณดูดีมาก มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอะ มากกว่าเนี่ย สเตรนจ์ มากกว่าตอนที่ อยู่ด้วยกันคบกันนะคะ คือคุณแบบแกร่งอะ เป็นคนแกร่งแต่ว่ามีความนุ่ม มีความอ่อนโยนอยู่ในนั้น รู้ไหมว่าเขาอยากพูดคุยกับคุณมากๆเลย แล้วก็ เขาคิดถึงคุณมากนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยเดี๋ยวได้ปลุก เดี๋ยวคุณได้กลับมาคิดพิจารณา บางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ในเรื่องของการพูดคุยกัน หรือแม้กระทั่งตัวคุณนะคะ แบบ ก็ได้คิดอะว่า เฮ้ย การกลับมาอยู่ตัวคนเดียวกับการมีเขาอยู่อะแบบไหนดีกว่ากัน เขาเองอะจะ พิสูจน์ความจริงใจ ให้คุณได้เห็น ให้คุณได้รับรู้นะคะ แล้วก็เขาเองเขาก็ต้องการที่จะไปต่อในความสัมพันธ์แบบระยะยาวอะ ซึ่งตัวคุณจะค่อนข้างลังเลนะ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วอะ สิ่งที่มันพังลงไปอะ ตัวคุณอาจจะใช้เวลาในการฟื้นฟู คุณจะเห็นเงินสำคัญเป็นหลัก เอาจริงๆแล้วอะความสัมพันธ์เนี้ย หยินหยาง The Sun กลับแตก แยกกัน เลิกกัน แล้วกลับมาเจอกันใหม่ จะมีความแบบเข้ากันได้ มากกว่าเดิม มากกว่าตอนที่ฝืนไปต่อใน 365 วันที่ผ่านมาที่ยกตัวอย่างไปอะค่ะ เรามาดูราศีลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์นะคะ ถ้าราศีไม่ตรงไม่เป็นไร เพราะบางทีจะเป็นลัคนาด้วยหรือว่าเป็นดาวศุกร์ดาวจันทร์ด้วยนะคะ ราศีกัน กัน มีนกรกฎพิจิก ติดมา2ใบ สิงห์ กุมตุลเมถุน กรกฎ เมถุน เมถุนขึ้นมาซ้ำอะ เมษสิงห์ธนู โอเคนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าขอให้ได้รักแล้วก็ได้รับรักอย่างมีความสุข สุขสมหวังในความรักทุกๆคนเลยนะคะ